สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ สิบแปด กันยาหกแปดจ้า ฝนตกดีดีพี่น้องจ้าลังหมองลังบอนกะท่วมท่วมคักอีหลีค่ะ เอาขับรถระมัดระวังเด้อไปใส่มาใส่จ้าน้ำท่วมเป็นบ่อนเป็นบ่อนพี่น้อง น้ำไหลบ่สะดวกจ้าท่อส่งน้ำบ่สะดวกปานใด ขนาดในซอยบ้านสาวบ้านนากะยังท่วมเด้อค่ะขนาดตกบ่ปานใดก็ได้จ้ะ เอาผู้ใดขับรถไปใส่มาใส่กะระมัดระวังจ้า คลิปนี้เป็นตัวเลขมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีเด้อพี่น้องค่ะงวดว่างหันพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบักห้าแปดตรงๆให้บนออกลางพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เจ็บใจหลายจ้ะ มือเลขออกเพิ่นยังส่งเลขธูปเนาะค่ะเพิ่นจุดธูปได้ห้าแปดสองโตโคโลปานนั้นเด้จ้ะ แต่มันซื้อบ่ได้พี่น้องจ้า มันไปเข้าโครงการคนละครึ่งค่ะมุดขี้ดินแก่นบ่ได้จ้ะ กันสิไปหาซื้อสลากกินแบ่งทิ้งไว้กะบ่มีแล้ว กะแปลกอยู่เด้ค่ะเลขห้าแปดห้าเก้านี่ ทุกงวดอโลดจ้ะจักเป็นหยังอันพดโพบักโมบักเขียบมุดขี้ดินแก่นบ่ได้จักงวดกะว่าได้ เป็นเลขอีหยังกะบ่รู้แต่ว่าเลขกะมักออกเลขอันเด้พี่น้อง ออกดีออกได้ก็คือเลขดังเลขอันเขานี่ล่ะ จ้ะ คลิปนี้เพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขมาให้สาบานานางว่าเว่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 สู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง ฟังให้จบฟังให้เข้าใจ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำจ้า เลขออกปุ๊บเพิ่นก็เฮ็ดส่งมาโลดเด้จ้าก็ถือว่าบ่ทิ้งบ่ปะก็บุญขอบคุณมาชัวร์เก้าเก้าเนาะค่ะ เพิ่นก็สิโชคสิหมานพี่น้องเพิ่นได้ฉลากกินแบ่งห้าแปดเพิ่นว่าเพิ่นว่าเอาดีใจนำเพิ่นผู้มีดวงเนาะ ผู้บ่มีดวงก็สู้ต่อล่ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดจังใดได้เนาะลูกกลมๆคันดวงเฮาบ่มีซื้อจังใด ก็บ่ถูกคันดวงเพิ่นมีเพิ่นซื้อจังใด มันก็ออก ก็ประมาณนั้น ค่ะย้ำเด้อค่ะสาวนานำมาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เอาบ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะให้ไปเบิ่ง สถิติงวดวังหันที่ผ่านมาว่ามันออกตัวใดเนาะค่ะแล้วค่อยไปเบิ่งงวดใหม่ในงวดวันที่หนึ่งตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้า นี่แม่จ้าอันนี้เป็นงวดเก่าพี่น้อง แต่หลักร้อยเพิ่นก็จับถูกเด้เพิ่นให้หก จ้ะ หกหลักร้อยเพิ่นก็ถูก หกห้าแปดบัตรห้าแปดมันแล่นทะเลลงล่างมานี่ ค่ะมันแล่นทะเลลงล่างมันผัดออกสี่หกหกสี่ออกสี่หกหลักร้อยเพิ่นผัดสี่หกกอดคอกันมา เสียดายค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าการนั่นละเด้อค่ะก็ถือว่าหลุดละค่ะเพราะว่าให้บนออกล่างเนาะ แต่ว่าเลขเพิ่นบ่หลายหางพี่น้องบนเม็ดเดียวล่างก็จะเม็ดเดียวจังซี่ล่ะ กะซื้อต่อยบนต่อยล่างไว้นำแน่เด้อค่ะเลขเพิ่นน้อยหางวิ่งกับเม็ดเดียวล่างวิ่งเม็ดเดียวบน สาบนาว่าเพิ่นค่อนข้างแม่น บ่ว่าจะเป็นหลักร้อย เนาะค่ะ กะจับไว้เบิ่ง งวดนี้เพิ่นให้มาแบบนี้จ้ะไปตามต่อพี่น้องค่ะ เลือดนักสู้เนาะ สาบนากะทักเพิ่นไปจ้ะรอมาชัวร์เก้าเก้าเพิ่นก็ส่งมาทันที เด้อค่ะตามนี้ ค่ะ มาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีค่ะ เพิ่นให้มาคือเด่นบนฟันไปที่หนึ่งหนึ่งโตเดียวโคโล เอฟ ซี จ๋า หลักร้อยสี่กับหกจ้ะเอ้าหลักร้อยตัวเก่าตัวนี้จ้ะ หลักสิบเจ็ดกับแปดเด้อค่ะ หลักหน่วยหนึ่งกับสองจ้า ชอบส่วนตัวหกแปดหนึ่งเพิ่นให้ตัดเลนน้ำเดี๋ยวสาบนาจะไปเขียนใส่กระดาษตัดให้พร้อมจ้ะ เลขล่างเนาะค่ะวิ่งไปที่หนึ่งคือกันว่าเด่นหนึ่งจ้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองคู่แค่นั้นพี่น้องจ้า แต่ว่าเลขวิ่งนี่บนล่างนี่เด่นหนึ่งโตเดียวโคโล อู้ งวดนี้เลขวิ่งเพิ่นบนล่างชนกันไปที่หนึ่ง เอาพี่น้องค่ะมีเฮแท้ๆ หยิบยกหยิบจับไว้เด้อค่ะ เพราะว่ามาชั่วเก่าๆนี่ทั้งแต่เพิ่นอยู่กับสาวบ้านนามานี่ เลขเพิ่นกะค่อนข้างหลุดยากอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็น้อยหาง ค่ะเป็นตาซื้อไว้ เอาพี่น้องจ้าเดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้ะ เดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งพร้อมอีกจ้ะ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาหกแปดมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดี เด่นบนวิ่งไปที่หนึ่งเลยจ้ะหนึ่งตัวเดียวโคโล หลักร้อยสี่กับหกจ้า หลักสิบเจ็ดกับแปดเด้อค่ะ หลักหน่วยหนึ่งกับสองจ้า เม็ดเดียวจับให้แข็งๆเลขชอบส่วนตัวที่เพิ่นจับเอาคือหกแปดหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นให้ตัดเลนสาวนาเลยตัดให้คือแปดหนึ่งหกหนึ่งแล้วก็แปดหกจ้า ผู้ใดสิปักหลักเลยก็ได้เด้อค่ะบ่ต้องกลับตรงๆไม่ต้องกลับ ก็ได้จ้ะ เพราะเพิ่นตับปักหลักให้แล้วเนาะจ้ะสำหรับเลขล่างนะคะล่างก็วิ่งไปที่หนึ่งคือกันจ้ะเด่นหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองคู่แค่นั้น จ้ะสังเกตว่าเลขล่างนี่มันสิอยู่หลักสิบเลขหนึ่งแต่ว่าบนนี่อยู่หลักหน่วย อืมค่ะเพิ่งสังเกตได้นี่จ้ะ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้เบิ่งงวดวังหัน งวดวังหันกะนี่ล่ะ ให้บนออกล่างหาแปดตรงๆพี่น้องนี่หาแปดตรงๆพี่น้องค่ะ งึดหลาย เอ้าให้โชคให้มานจ้ะ สาวบ้านนาเขียนผิดมาเขียนย้ำอีกนี่นี่ห้าแปดนี่ โอ้ยเพิ่นสิอยากให้ปานนั้นเนาะก็บ่เอาเนาะจ้ะดวงบ่มีเนาะก็ย้อนว่ามันเข้าโครงการคนละครึ่งพี่น้องถ้าแม่นเข้าโครงการคนละครึ่งนี่สาวบ้านนาสิบ่ซื้อเลยจ้ะ มันบ่สมศักดิ์ศรีพะนะถูกกะบ่ดีใจพะนะ โอ้ยเนาะบ่มีดวงคักจ้ะ อ่ะวันนี้ให้แคปหน้าจอจ้ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีค่ะมักกะจัดขัดกะผ่านถ้าผู้ใดมีสำนักเด็ดสำนักดีสำนักดังกะเอามาประกบกับเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นก็ได้ค่ะเพิ่นให้มาหนึ่งตัวเดียวบนล่างเนาะถ้าผู้ใดมีเด็ดๆตัวเดียวจับใส่กันได้เลย เอารวยๆปังๆสู่คู่สู่คนหลักร้อยจับตาดีๆจ้าสี่กับหกอีกแล้วอ่ะคลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธา นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสัง